ปี 2020 กลายเป็นปีที่โลกต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 ซึ่งรุนแรงสุดในประวัติศาสตร์ แต่อย่างน้อยยังมีข่าวดีช่วงปิดท้ายปี คือเศรษฐกิจไม่ได้แย่อย่างที่คิด และที่สำคัญ วัคซีนต้านโควิด -19 ก็มาเร็วกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์ขณะที่การเลือกตั้งสหรัฐกับการมาของโจไบเดน ในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ผลตอบรับจากนักลงทุนทั่วโลกให้ความไว้วางใจทำให้ตลาดฟื้นตัวเร็วขึ้นทำให้ภาพการลงทุนหลังจากนี้เปลี่ยนไปอย่างไร เราในฐานะนักลงทุนจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อย่างไร หุ้นกลุ่มไหนจะได้ประโยชน์บ้าง ไปติดตามมุมมองจาก 3 กูรูชื่อดัง
ยังคงมี power ต่อไป
ซึ่งให้ความเห็นไว้ในเวทีเสวนา LH Bank WEALTH INFINITE
นะครับ นั่นก็หมายความว่า QE อาจจะ ต้องมีหรือเปล่ามีอย่าง
ก็น่าจะมา
Global Markets Rally as Joe Biden
ทางด้านของเทคโนโลยีก็น่าจะใช่ คำถามก็คือว่านโยบายไหนที่ดูแล้วคุณชมพู่ไปหมดเลย
วิเคราะห์หุ้นกองทุนเด็ดวิ่งนำโจไบเดน ซึ่งจัดขึ้นโดย LH Bank เมื่อเร็วๆนี้
หนึ่งคือถ้าสมมติอยากจะลงทุนเกาะกระแสเรื่องของวัคซีนเนี่ยจะ
เรา expect ว่าในปีหน้าเนี่ยเป็น bull market นะครับทุกตลาดนะครับทุกตลาดนะฮะทุกตลาดหมายถึงว่าทางด้านของหุ้นนะครับ
ทุกตลาดเลย อ๋อ ครับ
ยกเว้นตลาดเดียวฮะตลาดบอลถ้าดูจากกราฟตรงนี้นะฮะหลังจากที่มีการเลือกตั้งทุกครั้งทั้งสองกราฟนะฮะหลังจากมีการเลือกตั้งเนี่ย volatility หรือความผันผวนของตลาดต่ำโดยเฉพาะกราฟแท่งด้านบน ส่วนกราฟแท่งกราฟด้านล่างเนี่ยฮะเป็นการแสดงให้เห็นว่าหลังการเลือกตั้งนะครับ1เดือน 2 เดือน 3 เดือนเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่หนึ่ง หลังการเลือกตั้งเนี่ยฮะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีfund flow เข้านะฮะในตลาดหุ้น
อันนี้คือเลือกตั้งอเมริกานะไม่ใช่บ้านเรานะ
ใช่ใช่ใช่ไม่จำเป็นครับ เราดูตามผู้นำโลกนะฮะ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นสไลด์แบบเดียวกันฮะว่าหลัง crisis นะฮะตัวข้างบนนะฮะหลัง crisis ส่วนใหญ่ตอน crisis เนี่ยเป็นกราฟแถบสีเทานะฮะแต่เราจะเห็นสีส้มนะฮะแล้วก็สีน้ำเงินทั้งหลายเนี่ยหลังสีเทาจะตามมาด้วยหลังสีน้ำเงิน และสีส้มเนี่ยที่ค่อนข้างสูง นั่นก็คือว่า earning growth สูงแล้วถ้ามาดูข้างล่างเนี่ยนะครับในปี 2122 ของ S&P 500 Stoxx 600 นี่ของยุโรปนะฮะ แล้วก็มา TOPIX ญี่ปุ่นนะฮะ แล้วก็ MSCI เอเชียแปซิฟิก Japan เนี่ยนะครับ ปี 2122 เนี่ยตามมาด้วย growth หมด ตลาดหุ้นชอบ growth ฮะ ปีที่แล้วเราทิ้งไว้กับปีที่แล้วแล้วช่างมัน
ครับ
ครับ ก็โดยสรุปมองว่าเป็น bull market ในขณะที่ bond market เรามองว่าเป็น bear นะครับ เพราะ เทรนด์ดอกเบี้ยขึ้น mark to market loss เวลาเราถือบอลโดยเฉพาะระยะยาว ระยะสั้นนี่ก็โดนเงินเฟ้อกินนะสรุปแล้วควรหลีกเลี่ยงจากบอล
ขณะที่หุ้นไทยได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเช่นกัน โดยเฉพาะหุ้นขนาดใหญ่ปรับตัวลงมาลึก และพร้อมสำหรับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ขณะที่หุ้นท่องเที่ยวยังคงต้องรอโอกาสในปีหน้า
สุดท้ายเรื่องของว่าหุ้นตัวไหนจะได้รับผลดี หรือว่า sector ไหนได้รับผลดีจากเรื่องโควิด จริง ๆ ต้องบอกว่าสองแรงประสานทั้งเรื่องของ โจไบเดนปลดล็อกเรื่องความไม่แน่นอนของตลาดโลก เรื่องของโควิด ที่ทำให้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์จริง ๆ เรามองว่าหุ้นไทยเองเนี่ยได้รับประโยชน์จากทั้งสองเรื่องนี้ เกือบทุก sector ในกลุ่มที่เป็น old economy จะเห็นได้ว่า sector ที่ลงไปในช่วงเดือนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ มีแค่3 sector เอง แต่ว่าเป็น sector ที่เคยได้รับผลประโยชน์ตอนช่วงโควิด แล้วก็มีการ take ทำกำไรออกมา วันนี้ ถามว่าเราจะเล่นหุ้นอะไรก็อย่างที่เรียนว่าคงต้องมองหาหุ้นที่มีขนาดใหญ่ ที่คิดว่าลงมาค่อนข้างลึกลงมาต่ำแล้วก็จะกลับมาฟื้นตัวได้จากการฟื้นตัวเศรษฐกิจ แล้วก็ปีหน้าปีนู้นเราค่อยกลับมาดูเรื่องของหุ้น transportation หรือว่าหุ้นท่องเที่ยว เพราะว่าคงต้องสังเกตการณ์อีกสักพักหนึ่ง ว่าการท่องเที่ยวหรือว่า transportation จะกลับมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ
ท่ามกลางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลก แน่นอนกดดันการลงทุนในทองคำ สินทรัพย์ปลอดภัย รวมถึงสินทรัพย์ใหม่ประเภทสกุลเงินดิจิทัล ซึ่งบดบังให้ราคาทองคำน่าสนใจน้อยลง แต่ควรจะมีทองคำไว้ในพอร์ตราว 5% เพื่อลดความผันผวน รอโอกาสของทองคำในอนาคต
คราวนี้พอเศรษฐกิจโลกเริ่มมีแนวโน้มสดใสเนี่ย มันไม่มี risk off risk ละ เพราะฉะนั้นทองก็ไม่มีใครอยากจะถือถูกไหมครับ ก็มาลงทุนกันแบบ สินทรัพย์ที่มี return ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ไม่ว่าจะเป็น alternative อื่นๆ อาจจะดูดีกว่าซะด้วยซ้ำ กับอันใหม่ที่เข้ามา ไอ้พวกคริปโต
บิตคอย
ใช่ คือถ้าจะบอกว่า เชื่อว่าเงินล้นโลก liquidity ล้นโลก เงินไม่มีค่า มันมีคริปโต choice ใหม่เข้ามา
มาแย่ง Market Share มองอย่างนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ผมว่ามันก็เริ่มมีการพูดถึงในกองทุน
ครับ
ที่มีการลงทุนในคริปโตเพิ่มขึ้น แม้กระทั่ง Central Bank ยังพูดกันเลยว่าจะออกคริปโตกันดีไหม ก็เหมือนแม้ผมว่าสวนกระแสไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ยังไงก็ขอแตะเข้าไปหน่อยหรือกัน เพราะฉะนั้นผมว่าความน่าสนใจของทองคำมันถูก asset class ใหม่เข้ามา dilute เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าระดับราคาของทองที่ลงมาเงี้ยมันก็คือ reflect 2ปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมด
แล้วยังน่าลงทุนอยู่ไหมฮะ
ผมว่าอยากให้ใช้เป็นตัว diversify ของพอร์ตดีกว่า อย่าไปลงทุนทองคำเพื่อเป็นการ speculate เพื่อมีกำไรนะครับ คือเอามาเป็นส่วนในการ ลดความผันผวนรวมของพอร์ตดีกว่า
ทั้งหมดเป็นแนวทางการลงทุนสำหรับอนาคต แต่ระหว่างทางที่จะไปถึงเป้าหมาย นักลงทุนยังต้องติดตามข่าวสารด้านการลงทุน เพื่อให้พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะข้อมูลเชิงลึกจาก LH Bank และ Mercer และใครสนใจอนาคตการลงทุน สัมมนาออนไลน์ LH Bank WEALTH INFINITE Global Markets Rally as Joe Biden วิเคราะห์หุ้นกองทุนเด็ดวิ่งนำโจไบเดน สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ Facebook LH Bank สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LH Bank ทุกสาขา หรือโทร 1327